เรื่องของอีลอน มัสก์นะคะก็เราก็จะพูดทุกวันจนกว่าเราจะรู้ว่าอีลอน มัสก์มาทำอะไรในรัฐบาลทรัมป์เนาะ <laughs> มีข้อที่น่าสนใจมีข้อมูลออกมาจากรอยเตอร์ เรื่องของอีลอน มัสก์แล้วเกี่ยวข้องกับไต้หวัน กับจีน รอยเตอร์บอกว่ามีแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งใน subcontractor ที่ผลิตชิ้นส่วนให้กับผลิตภัณฑ์อินเทอร์เน็ตดาวเทียม Starlink ของ SpaceX นะซึ่งมีอีลอน มัสก์เป็นเจ้าของเปิดเผยว่า SpaceX ได้ขอให้ผู้ผลิตของตัวเองย้ายไปผลิตชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์นอกไต้หวัน เหตุผลเพราะว่าขณะนี้ ไต้หวัน มีความเสี่ยงด้านความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยผลักดันซัพพลายเออร์อย่างน้อยหนึ่งแห่งให้ย้ายการผลิตไปยังเวียดนาม และอีกรายบอกว่า SpaceX ขอให้บริษัท ย้าย การผลิตออเดอร์ใหม่จากไต้หวันมาไทย โดยบอกว่าสาเหตุส่วนใหญ่มาจากประเด็นด้านภูมิรัฐศาสตร์แต่ไม่อธิบายรายละเอียด รอยเตอร์ระบุว่าแหล่งข่าวปฏิเสธที่จะเปิดเผยตัวตนเพราะว่าข้อมูลนี้ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ ส่วน SpaceX นะคะก็ได้รับการติดต่อจากรอยเตอร์ว่าข่าวนี้จริงหรือเปล่าก็ยังปฏิเสธไม่ให้ความเห็น หลังมีรายงานเรื่อง SpaceX ขอให้ซัพพลายเออร์ย้ายการผลิตออกจากไต้หวัน ทางกัว จื้อหุยนะคะรัฐมนตรีกิจการเศรษฐกิจของไต้หวันออกมาบอกว่ายังไม่เห็นข้อมูลนี้บนเว็บไซต์ของ SpaceX แต่จากการรายงานของสื่อต่างชาติรัฐบาลไต้หวันก็ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แต่คิดว่า supply chain ในไต้หวันแข็งแกร่งมากน่าจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเกิดขึ้นจริง แล้วก็บอกนะคะว่าปัจจัยทางการเมืองระยะสั้นไม่ควรกระทบต่อความสัมพันธ์ supply chain ระหว่างบริษัทดาวเทียมต่างๆและโรงงานผลิตในไต้หวัน ก็ ช่องแคบไต้หวันก็เดือดนะ คือมันก็มีการ เขาเรียกว่า ขึ้นขึ้นลงลงนะร้อนบ้างเย็นบ้างในช่องแคบไต้หวันเนี่ย มาหลายสิบปีแล้วล่ะแต่ตั้งแต่ปี 2022 คือ ตั้งแต่เกิดสงครามยูเครนเนี่ยขาขึ้นตลอดอุณหภูมิในช่องแคบไต้หวันนะฮะ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวทางการทหารของจีนใน ช่องแคบไต้หวันอย่างต่อเนื่องใหญ่ๆที่สุดก็คือตอนที่แนนซี่ เพโลซีไปเยือนไต้หวันน่ะแล้วจีนก็ซ้อมรบใหญ่รอบเกาะไต้หวันจำลองการบุกจริงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็มีการซ้อมรบลักษณะนั้นถี่ขึ้นถี่ขึ้น คนที่ทำธุรกิจก็เกรงว่าจะเกิดความเสี่ยง ต่อห่วงโซ่การผลิต แล้วก็ ห่วงโซ่การผลิตในไต้หวันนี่ก็สำคัญมากนะฮะเป็นอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ชิปซึ่งมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีนะฮะ รายงานเรื่อง SpaceX ขอให้ซัพพลายเออร์ย้ายการผลิตออกจากไต้หวัน ทำให้ความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งระหว่างอีลอน มัสก์เจ้าของ SpaceX และไต้หวันถูกจับตาอีกครั้ง รวมถึงความกังวลต่อทิศทางของรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของทรัมป์ซึ่งคาดว่ามัสก์น่าจะมีบทบาทสูงมากถึงสูงมากที่สุด ในการตอบสนองต่อความตึงเครียดในช่องแคบไต้หวัน เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมัสก์ได้พูดว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน แล้วก็ถูกรัฐบาลไต้หวันวิจารณ์หนักมาก ปี 2022 มัสก์ก็เคยให้สัมภาษณ์ Financial Times ระบุว่าเขาเชื่อว่าความขัดแย้ง ต่อประเด็นไต้หวันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แล้วก็แนะนำให้ไต้หวันยอมรับการควบคุมในระดับที่คล้ายกับฮ่องกง แล้วก็การสัมภาษณ์คราวนั้นก็ถูกรัฐบาลไต้หวันออกมา ปฏิเสธแล้วก็ต่อว่า อีลอน มัสก์นะคะ นี่ก็ ร้อนนะร้อน ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่ามันจะไปทางไหนแต่ว่าบอกได้แค่นี้ว่ามีเรื่องให้ตามเยอะมาก ถ้าเกิดโดนัลด์ทรัมป์ เข้ารับตำแหน่งนะคะ